บริษัทบางกอกอินดัสเทรียลก๊าซจำกัด หรือ บี ไอ จี ผู้นำนวัตกรรมก๊าซอุตสาหกรรมครบวงจรของประเทศไทย ก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เนื่องจากเล็งเห็นความสำคัญของก๊าซอุตสาหกรรมที่ใช้ในอุตสาหกรรมปิโตรเคมี และอุตสาหกรรมต่างๆของไทย จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง บี ไอ จี ได้ตั้งโรงแยกอากาศแห่งที่หนึ่ง หรือ BIG หนึ่ง นับเป็นโรงแยกอากาศแห่งแรกของนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด โดยให้บริการผ่านระบบเครือข่ายทางท่อขึ้น และได้เพิ่มบริการจัดส่งผลิตภัณฑ์สำหรับลูกค้านอกนิคมอุตสาหกรรมในรูปแบบของก๊าซเหลว และเนื่องจากการขยายตัวอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมปิโตรเคมี บี ไอ จี จึงตั้งโรงแยกอากาศแห่งที่สอง หรือ BIG สอง ขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมให้เป็นไปอย่างเต็มศักยภาพ อีก สาม ปีต่อมา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ บี ไอ จี ได้ขยายกำลังการผลิตก๊าซ โดยตั้งโรงแยกอากาศแห่งที่สาม หรือ BIG สาม เพื่อรองรับความต้องการของอุตสาหกรรมเหล็กที่มีการขยายตัวอย่างรวดเร็ว และ บี ไอ จี ยังได้ขยายกำลังการผลิต โดยติดตั้งหน่วยผลิตก๊าซเหลวเพิ่มอีก สี่ร้อย ตัน หรือ แอล สี่ร้อย ให้กับ BIG สาม จากกำลังการผลิตเดิม ห้าร้อยสิบ ตันต่อวัน เป็น เก้าร้อยสิบ ตันต่อวัน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทมาบตาพุดแอร์โปรดักส์จำกัด หรือ เอ็ม เอ พี เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง บี ไอ จี และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้เริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์โรงแยกอากาศแห่งใหม่ ซึ่งอาศัยเทคโนโลยีการใช้ความเย็นจากกระบวนการ Regasification จากก๊าซธรรมชาติเหลว หรือ แอล เอ็น จี มาใช้ในกระบวนการแยกอากาศ โดยโรงแยกอากาศแห่งใหม่นี้มีกำลังการผลิตก๊าซอุตสาหกรรมถึง หกร้อยสิบ ตันต่อวัน เทคโนโลยีการใช้ความเย็น แอล เอ็น จี มาช่วยในกระบวนการแยกอากาศของโรงแยกอากาศ เอ็ม เอ พี ถือได้ว่าเป็นการใช้เทคโนโลยีรูปแบบนี้เป็นแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นแห่งแรกในประเทศไทย โดยที่กระบวนการผลิตจะเริ่มต้นจากการเพิ่มความดันอากาศที่ป้อนเข้าสู่โรงแยกอากาศ ก่อนที่จะทำการคัดกรองสิ่งสกปรกออกจากอากาศ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน และความชื้นที่มีอยู่ในอากาศ จากนั้นจะทำการลดอุณหภูมิอากาศลง ด้วยการแลกเปลี่ยนความเย็นของ แอล เอ็น จี ซึ่ง แอล เอ็น จี จะมีอุณหภูมิติดลบกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาเซลเซียส เพื่อให้อากาศเย็นสามารถส่งต่อเข้าสู่หน่วยกลั่นแยกอากาศต่อไป ซึ่งทำให้ บี ไอ จี เป็นผู้บริการก๊าซอุตสาหกรรมรายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยกำลังการผลิตออกซิเจนมากกว่า สองพัน ตันต่อวัน และกำลังการผลิตไนโตรเจนกว่า สามพันหกร้อย ตันต่อวัน โดยสามารถเปลี่ยนก๊าซดังกล่าวให้อยู่ในสถานะของเหลวได้รวมกันทั้งสิ้นกว่า สองพันสองร้อย ตันต่อวัน นอกจากนี้ บี ไอ จี ยังมีกำลังการผลิตไฮโดรเจนถึง สามหมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนับเป็นผู้ผลิตไฮโดรเจนเพื่ออุตสาหกรรมรายใหญ่ที่สุดของประเทศอีกด้วย โรงแยกอากาศหรือ เอ เอส ยู มี สี่ ส่วนประกอบหลักดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง Main Air Compressor and Air Filter อากาศโดยทั่วไปจะมีส่วนประกอบหลัก สาม ส่วนด้วยกันคือ ไนโตรเจน ออกซิเจน และอาร์กอน อากาศจะถูกดูดและกรองด้วยฟิลเตอร์ เพื่อกำจัดฝุ่นละอองและสิ่งเจือปนต่างๆที่ผสมแขวนลอยอยู่ในอากาศ หลังจากนั้นอากาศจะถูกอัดเพิ่มความดัน ด้วยเครื่องอัดอากาศหลัก ก่อนส่งอากาศที่มีความดันสูงไปยังกระบวนการถัดไป ส่วนที่ สอง Air Pre-Treatment Unit อากาศที่มีความดันสูงจะถูกลดอุณหภูมิลง ในหน่วยที่เรียกว่า Direct Contact After Cooler หรือ ดี ซี เอ ซี และถูกกำจัดคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ ความชื้น และสารไฮโดรคาร์บอนที่หลงเหลืออยู่ในอากาศออก โดยอาศัยเทคโนโลยีที่เรียกว่า Temperature Swing Adsorption หรือ ที เอส เอ โดยจะมีถังบรรจุสารดูดซับ Adsorber สอง ใบ ที่คอยทำงานสลับกัน โดยถัง Adsorber ตัวแรกจะทำหน้าที่ดูดซับสารไม่พึงประสงค์ออกไป ถังบรรจุ Adsorber ตัวที่ สอง จะถูก Regenerate ด้วยการใช้อุณหภูมิที่สูง เพื่อให้ตัวดูดซับสารที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว กลับมามีความสามารถในการดูดซับสารไม่พึงประสงค์ในรอบถัดไป อากาศที่ปราศจากสารเจือปนและความชื้น จะไหลเข้าสู่ส่วนที่ สาม Liquefier Units and Heat Exchanger ซึ่งเป็นชุดอุปกรณ์ในการเปลี่ยนอากาศจากสถานะก๊าซ โดยใช้หลักการอัดอากาศและลดแรงดันโดยเฉียบพลัน เพื่อทำการลดอุณหภูมิอากาศจากอุณหภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียส เป็นอากาศในสถานะของเหลวที่อุณหภูมิลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส และพร้อมที่จะส่งต่อเข้าสู่หอกลั่นแยกต่อไป ส่วนที่ สี่ Cold Box หรือหอกลั่น อากาศในสถานะของเหลวที่อุณหภูมิลบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส จะถูกส่งเข้าสู่หอกลั่น เพื่อทำการกลั่นแยก โดยอาศัยหลัก boiling point ที่แตกต่าง อากาศในสถานะของเหลว จะถูกส่งเข้าสู่หอกลั่นความดันสูง หรือ High Pressure Column เมื่อเกิดการกลั่นสมบูรณ์ จะได้ผลิตภัณฑ์ สาม ส่วนคือ ส่วนที่ หนึ่ง ก๊าซไนโตรเจน จากด้านบนสุดของคอลัมน์ ส่วนที่ สอง คือไนโตรเจนในสถานะของเหลว ซึ่งจะถูกส่งเข้าสู่ถังเก็บ เพื่อสำรองจ่ายให้กับลูกค้าทางรถ และระบบสำรอง รวมถึงแบ่งส่วนหนึ่ง เพื่อส่งต่อไปเป็นตัวทำความเย็นที่หอกลั่นความดันต่ำ หรือ Low Pressure Column ส่วนที่ สาม ออกซิเจนดิบ หรือ Crude Oxygen จะถูกส่งเข้าสู่หอกลั่นความดันต่ำต่อไป ด้วยลักษณะการกลั่นแยกในรูปแบบเดียวกัน เมื่อเกิดการกลั่นแยกที่สมบูรณ์แล้ว ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ สาม ส่วนคือ ส่วนที่ หนึ่ง ออกซิเจนในสถานะก๊าซ ส่วนที่ สอง ออกซิเจนในสถานะของเหลว ซึ่งจะถูกส่งเข้าสู่ถังเก็บความดันต่ำ ส่วนที่ สาม อาร์กอนดิบ หรือ Crude Argon จะถูกส่งเข้าสู่ระบบ Argon Purifier Unit เพื่อกำจัดออกซิเจนใน Deoxo Unit และกำจัดไนโตรเจนด้วยการระบายไนโตรเจนทิ้งในหอกลั่นอาร์กอน และจะได้อาร์กอนบริสุทธิ์เก็บเข้าสู่ถังเก็บต่อไป จากกระบวนการในหอกลั่นนี้จะได้ไนโตรเจนกับออกซิเจนบริสุทธิ์และอาร์กอนในสถานะของเหลว ซึ่งไนโตรเจนและออกซิเจนในสถานะก๊าซจะถูกส่งไปยังอุปกรณ์เพิ่มแรงดัน และส่งไปยังลูกค้าในระบบเครือข่ายทางท่อ ขณะเดียวกัน ไนโตรเจน ออกซิเจน และอาร์กอนในสถานะของเหลว จะถูกส่งไปเก็บยังถังบรรจุก๊าซความดันต่ำ เพื่อรอส่งให้กับลูกค้าทางรถต่อไป โดยก๊าซทุกชนิดจะต้องผ่านการควบคุมมาตรฐานของ บี ไอ จี หรือกระบวนการ Real Time Quality Control โดยการ Online Sampling ตรวจวัดคุณภาพผลิตภัณฑ์ตลอดเวลา หากมีช่วงเวลาใดที่ก๊าซไม่ได้มาตรฐาน ระบบอัตโนมัติจะทำการปิดวาล์วเก็บเข้าสู่ถังเก็บ และเปิดวาล์วปล่อยก๊าซที่ไม่ได้คุณภาพทิ้งทันที ทำให้มั่นใจได้ว่า บี ไอ จี จะเก็บผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานเข้าสู่ถังเก็บเสมอ นอกจากนี้ บี ไอ จี ยังมีระบบควบคุมการจัดส่งก๊าซในสถานะของเหลว ผ่านระบบที่เรียกว่า Auto Load ซึ่งระบบนี้จะถูกวางแผนจัดส่งจากทีม Distribution ที่จะบันทึกคำสั่งจากการจัดส่งผ่านโปรแกรมที่ถูกพัฒนาขึ้นโดย บี ไอ จี เมื่อโปรแกรมดังกล่าวได้ทำการประมวลผลการจัดส่งเรียบร้อยแล้ว จะมีคำสั่งส่งต่อไปเพื่อควบคุมการโหลดก๊าซเหลวจากถังเก็บก๊าซเหลวสำรองไปยังรถบรรทุกก๊าซเหลวแต่ละคัน ก่อนนำส่งสู่ลูกค้าต่อไป เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการส่งมอบผลิตภัณฑ์และบริการให้กับลูกค้า บี ไอ จี ได้พัฒนาศักยภาพเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในด้านต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง การบริหารกำลังการผลิตก๊าซอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ จาก ห้า โรงแยกอากาศ และ สาม โรงงานผลิตก๊าซไฮโดรเจน สอง การบริหารแหล่งไฟฟ้าจาก สี่ แหล่ง เพื่อลดความเสี่ยงจากกระแสไฟฟ้าในโรงงานต่างๆ พร้อมๆกัน ซึ่งในการนี้ยังรวมไปถึงการที่ บี ไอ จี ได้ร่วมลงทุนจัดตั้งโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าในชื่อโรงงาน บางกอกโคเจเนเรชั่น เพื่อรองรับการผลิตของโรงแยกอากาศแห่งที่ สอง และ เอ็ม เอ พี สาม การบริหารจัดการถังบรรจุก๊าซเหลวสำรองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ด้วยความจุมากถึง หกพัน ตัน เพื่อใช้ในกรณีที่ลูกค้ามีความต้องการใช้ก๊าซในปริมาณที่สูงขึ้น กรณีที่โรงแยกอากาศต้องหยุดเพื่อซ่อมบำรุง หรือกรณีเกิดวิกฤตอื่นใดต่อโรงแยกอากาศของ บี ไอ จี สี่ การบริหารการจัดส่งทางรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุด พร้อมระบบควบคุมและติดตามการขนส่งด้วย จี พี เอส เพื่อประสิทธิภาพการจัดการที่สูงสุด ห้า การบริหารการจัดการสินค้าคงเหลือในถังบรรจุก๊าซเหลวในโรงงานลูกค้า ผ่านระบบตรวจติดตามระยะไกลหรือ Telemetry System ทั้งหมดนี้เองเป็นเหตุผลที่ทำให้เรามั่นใจในการบริการ และตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านก๊าซอุตสาหกรรมอย่างครบวงจรเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย เพื่อจุดมุ่งหมายสูงสุดในความเป็นเลิศด้านการตอบสนองความต้องการ และเพิ่มศักยภาพการแข่งขันให้กับลูกค้าของ บี ไอ จี อย่างมั่นคงและยั่งยืน